ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม
ครูสอบบรรจุได้สอบเป็นรองผอ.ได้ก็ไปอยู่บุญทริก2 ปีก็ย้ายกลับมานี่นะคะ ก็พวกเราก็มาทันที่ครูย้ายมานี่นะคะก็มาอยู่ฝ่ายวิชาการแล้วก็มาอยู่นี่ นะคะก็ดีใจได้ทำงานกับเด็กๆอยู่วิชาการก็เป็นอีกกรอบงานหนึ่งในการขับเคลื่อนงานวิชาการเนาะมาอยู่นี่ก็เป็นอีกกรอบงานหนึ่งที่ได้ทำงานกับเด็กๆที่ได้เห็นได้ทำอะไรหลายอย่างคุกคีกับคนธรรมดานะคะมีดีบ้างมีไม่ดีบ้างนะคะแต่พวกเราก็เลือกเอาตัวที่ดีไป เอาไปใส่ในตัวเราครูในโรงเรียนมีเยอะมีเป็นร้อย80 คน100 คน มีดีบ้างไม่ดีบ้าง เอาสิ่งดีๆมาใส่ตัวเราอย่างน้อยก็ได้80ดี อยู่โรงเรียนประถมมีครู6คนก็ได้แค่6ดี นะคะอันนี้80ดีดึงเข้ามาใส่ในตัวเราคนนี้นิดคนนี้หน่อยครูเชาชอบเล่นดนตรีไม่อยากเล่นดนตรีได้เหมือนครูเชา ครูสมพงษ์ทำคลิปใช่ไหมทำได้ครูสมพงษ์ไหม ครูปอนถ่ายรูปสวยถ่ายรูปสวยเหมือนครูปอนไหมอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยดึงเอาสิ่งดีๆเข้ามาใส่ในตัวเราแล้วเราจะเป็นคนดีครูเชื่อมั่นว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า พวกเราประสบความสำเร็จแน่นอนในชีวิตอยากเป็นอะไรก็จะได้เป็น นะคะอยากเป็นอะไรขอให้ได้เป็นสมความมุ่งมั่นปรารถนา แต่ต้องตั้งใจเด้ ไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย ไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย ครูอ่านหนังสือสอบรองผอ.ครูลงทุน 1,500 บาท หมายถึงว่า ครูลงทุน มันลงทุนน้อยกว่าพวกเราเป็นนักเรียน นะคะเพราะนั้นถ้าอยากเป็นเหมือนครูต้องเป็นครูซะก่อนเป็นครูซะก่อนแล้วค่อยไต่เต้าไปเพราะว่าคนที่เป็นครูมีสิทธิ์สอบเป็นผู้บริหารได้มันเป็นสายของมันนะถ้าใครอยากเป็นผู้บริหารแบบครูก็คือต้องไปเป็นครูก่อนเป็นครูพอมีคุณสมบัติครบก็ไปสอบรองผอ.ไปสอบผอ.ตามลำดับ ไปสอบรองเขตไปสอบผอ.เขตตามลำดับขึ้นไปนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ การลงทุนการศึกษาคือการลงทุนนะคะครูไปสอบรองผอ.ครูลงทุนพันเข้าฟังย้อนหลังติวหนึ่งรอบ หลังจากนั้นไม่ได้ติวเลย จริงๆมันดูย้อนหลังได้แต่ครูไม่ดูไงครูไม่มีเวลาดูมันเวลามันหมดแล้วมันจะไปสอบแล้วนะคะครูลงทะเบียน 1,500 คราวนี้ หนังสือเขาให้มาแค่2 เล่ม อ่านไม่จบไม่อ่านเลยฟังติวแล้วจบเลยไม่ได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือเลย ครูรักไก่ครูทำแต่ข้อสอบหนังสือไม่อ่านนี่คือเหตุผลทำไมครูได้คะแนนน้อย คะแนนออกวันนี้เขาส่งคะแนนมาให้ดูป้อนคะแนนเข้าไป ภาคก100 คะแนน คนที่สอบผ่านต้องได้60ขึ้นครูได้แค่67เกือบไม่ผ่าน เกือบไม่ผ่านรองทางคำได้78ได้78มั้ง78มั้ง สอบได้ที่1ได้สอบได้78ได้ก็คือเป็นข้อสอบ speed test นะนักเรียนแบบ300ข้อให้ทำ60 นาทีแบบนี้นะ คือนั่งกาเลยนะอ่านไม่ได้ก็คือกาไม่ได้ก็คือกากายังไงต้องกานะ ครูทำแต่ละรอบแต่ละรอบรอบแรกอะครูทำไม่ได้ถึง 60% นะครูได้แค่58จากนั้นเป็นผู้นำที่แบบ เขาบอกคนได้ใช้คนเป็นพวกเธอทำงานให้เขาก็เป็นประธานอ่ะ
คนหาคือบ่เห็นเลย
นะคะ ก็ดีเขาก็บริหารได้นะเขาก็พาพวกเธอให้พวกเธอทำงานอะไรต่างๆเขาก็ดู นะคะนะบางทีเขาอาจจะไม่บางทีเขาอาจไม่ได้มาทำกับพวกเธอแต่พวกเธอก็เต็มใจที่เขาเป็นประธานใช่ไหมล่ะนะคะ นั่นก็คือแสดงว่าเขาต้องมี power อะไรบางอย่างที่พวกเธอยอมรับถูกต้องไหม
นี่เห็นบ่
ไม่อันนี้น่าจะหมด power มากกว่า
แต่ท่านรองสองคนนี้ครูชื่นชมมากนะคะเก่งมากเก่งมากนะ เก่งมากนะคะนั่นไงคนที่เขาเป็นผู้นำบางทีนะเขาไม่เป็นต้องเก่งก็ได้แต่เขามีลูกน้องเก่ง แล้วเขาใช้ลูกน้องได้ นะคะบอกคนได้ใช้คนเป็น นะคะก็สุดท้ายก็คือการทำงานเป็นทีมนั่นแหละนะคะในการทำงานเป็นทีมนั่นแหละนะคะไอ้พ่อใหญ่บ้านเหมือนกันพ่อใหญ่บ้านก็เก่ง พระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะในสากลโลกที่นักเรียนเคารพนับถือนะคะเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ ขอจงอำนวยอวยพรให้ลูกๆสภานักเรียนของครูทุกคนนะคะจงประสบแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในชีวิตสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการ นะคะให้เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศชาติต่อไปในขอให้เป็นบุคคลที่มีจิตใจที่เมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อย่าได้ทำร้ายกันอย่าได้คิดอิจฉาริษยากันนะคะทุกคนในโลกนี้ล้วนเกิดมาแล้วก็ตายด้วยกันทั้งสิ้นดังนั้นจงทำตนให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น นะคะทำตนให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ ตายไปไม่มีใครเอาอะไรไปได้ นะคะแต่สำคัญตอนนี้ยังไม่ตายจะต้องอยู่ และต่อสู้ดิ้นรนเอาตัวเองให้รอดอย่าได้เบียดเบียนผู้อื่นอย่าให้ตัวเองเป็นปัญหา อย่าให้ตัวเองจะต้องทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะอยู่ด้วยตัวเองให้ได้แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือคนในครอบครัวก่อนเสร็จแล้วช่วยเหลือผู้อื่นนะคะครูฝากตรงนี้นะคะขอให้ลูกๆทุกคนโชคดีและประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะค่ะ ขอบใจมากนะคะขอบใจลูกๆทุกคนนะคะเป็นคนดีเป็นคนดีนะคะขอให้เป็นคนดีขอให้ยึดมั่นในความดีแล้วความดีจะคุ้มครองพวกเราเองนะคะค่ะ ขอบใจลูกๆทุกคนนะคะ